ถ้าเราเรียนลูกผสมลูกกระทบ
เอาเขาว่าซาโลเล่ผสมอัน บามันเป็นพันธุ์กำแพงแสนนี่แหละเขาว่า
มันก็สิกำแพงแสนกับกำแพงแสนแต่ตัวนี้ละกำแพงหยังกันนี่
เออ โอ้
กำแพงแม่กินบ่
คือมาแตะไกลแท้ว่าแต่ว่ากำแพงแสนมัน เอา
มันก็งามอยู่มันเนี่ยเป็นงัวหน่อยวะมันสิบ่ได้กลับง่าย
โอ้ เด้อพี่น้องเอ้ยนี่งัวซาโลเล่ ผสมกับบามัน เนื้อหนังก็ดีอยู่
ดีละมีเลี้ยงดีเบิดละมีจังซี่จังซี่แม่ก็เลี้ยงดีนะ
อนาคตแม่พันธุ์ดีอยู่ดอก
ไปยังซ้ำ มากไปมากมันเนาะแล้วว่าถ้ากูบ่มากแล้วว่า เฮ้ยเลยเราบ่มาหยังมางานแล้วไปยังซ้ำ
เอา งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แต่พ่อเลี้ยงนี่ละนี่
เพิ่นเอา
แต่ว่า13,000ก็พ่อซื้อแม่นว่ามีเงิน
ในราคาเท่าไหร่ก่อน เขา
เขาว่า15,000ละต่อกันก็คือว่าได้13,000
โอ้ 13,000ว้าย
อีหน่อยบาทแต่ว่าจะต่อกันได้บ่
ก็คือว่าอันงัวเถิกสองตัวน่ะเขาตื้มเงินให้5,000
ก็สิเป็นหมื่น
ถามเอ็ม
เออก็สิเป็น15,000แต่
เอ็มว่าอัน
งัวเล่าเขาตีให้เล่าหอด2,000บ่
งัวสองตัว
เออหอดสองตัวละหมื่นบ่
เฉลี่ยแล้วมันก็สิบ่เขาก็ว่า20,000 20,000นี่ตื้มเงินเรา5,000
ก็สิเป็นว่าตัวนี้ 15,000แต่ว่าบ่ได้ลด
ก็ตัวนี้15,000
เพราะว่ามันเงินเติมกันมันเลยบ่ได้ลด
แล้วก็งาม
ถ้าแม่นเอาเงินสดอาจจะต่อได้แม่นเนาะ
งามอยู่พี่น้องถ้ามันเฮ็ดเขาหัวหลุนๆนี่แฮงสิคัก
มันหลุนบ่หัว
บ่หลุนดอก มันมีเขาเห็นเขามันอยู่
เห็นเขาก็สิเฮ็ดนั่นล่ะ ถ้าบ่เฮ็ดมันขึ้นแล้ว
บางทีมันก็ขึ้นช้าเนาะสันเฮ็ดมันบ่เห็นเขาเลยเดะล่ะ มันสิ
เฮ็ดบ่ทันเป็น
พันกำแพงแสนพี่น้องเอ้ย เอางัวเถิกสองตัวเปลี่ยนเติมเงินเพิ่นเอ้ยเขาคืนเงินให้5,000
งัวน้อย
ก็
ตัวน้อย
ถือว่าโอเคเนาะครับ
เป็นไงล่ะ